สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยใน Facebook นะครับ นักพัฒกับโนกะ ใน ยูทูป นักพัฒกับโนกะ ยูทูป ครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องกะลาตาเดียวนะครับ สืบเนื่องมาจากผมทำคลิปคราวที่แล้ว ผมปอกมะพร้าว และก็ผ่ามะพร้าว สอนบอกวิธีการผ่ามะพร้าวที่ไม่ให้มะพร้าวแตกแร่ง ให้แตกตรงเป็นเส้นตรงนะครับ ขูดก็ง่าย ทำอะไรก็ง่าย เผอิญไปเจอมะพร้าวตาเดียวเข้าหนึ่งลูก ก็เลยอยากเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ มะพร้าวตาเดียวตามตำราโบราณได้กล่าวไว้ว่า เป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งนะครับ ป้องกันคุณไสยบ้าง ทำพระกะลาให้เด็กคล้องบ้าง หรือแม้กระทั่งทำขนานตักข้าว หรือไปทำแกะสลักราหูอมจันทร์ รวมทั้งเอาไปตัดต้อที่ตานะครับ ตามตำราโบราณ และทุบกะลาออกเป็นสี่เสี่ยง เอาไปต้มกินแก้โรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ตำราโบราณได้กล่าวไว้ แต่สำหรับผมแล้ว ผมจะชี้ให้เห็นว่ากะลาตาเดียวนั้นแตกต่างจากกะลาปกติอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกันเลยนะครับ นี่คือมะพร้าวปกตินะครับ ผมจะให้ดูชัดๆครับ ชัดๆครับ อันรูล่างตรงที่ผมชี้นี่คือรูงอก ส่วนด้านบนนี้นะครับ สองรูที่เห็นเหมือนเบ้าตานี่เขาเรียกว่าตามะพร้าว ปกติแล้วมะพร้าวจะมีสองตากับหนึ่งรูงอกนะครับ และจะมีเส้นสามเส้นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นชัดนะครับ จะมีเส้นสามเส้น หนึ่ง สอง และก็สามนะครับ ดูชัดๆนะครับ จะมีเส้นสามเส้น ดูข้างหลังนะครับ มันจะเป็นเส้นสามเส้นอย่างนี้ นี่คือลักษณะของมะพร้าวปกติ แต่ลูกที่ผมได้เจอที่ผมได้ทำคลิปเทคนิคการผ่ามะพร้าว นี่คือกะลาตาเดียว ท่านจะเห็นได้ว่ามันมีรูงอกหนึ่งรู นี่คือรูงอกนะครับ และนี่คือตาครับ และมันจะมีเส้นเดียวทั้งลูกนี้นะครับ ถ้าวนวนวนกลับกันไปอย่างนี้ ท่านจะเห็นว่ามันจะมีเส้นผ่าเส้นผ่าลูกเพียงเส้นเดียว ซึ่งผิดกับมะพร้าวปกติ ซึ่งจะมีสามเส้นดูนะครับ อันนี้ซ้ายมือผมนี่ปกติ ขวามือผมนี่ตาเดียว จะเห็นได้นะ ในนี้ว่ามีรูน้ำหรือรูงอกหนึ่งรู และมีตาอยู่ข้างบนอีกหนึ่งตาเส้นหนึ่งเส้นครับ ที่ผมได้พูดไว้ว่าบางท่านก็เอาไปทำแกะราหูอมจันทร์แบบนี้นะครับทำเครื่องรางของขลังติดไว้ที่บ้าน ตามตำราเขาได้กล่าวไว้ ผมก็ได้สรรหามาเก็บไว้พอสมควรนะครับ หรือแม้กระทั่งทำขนานตักข้าว ขนานตักข้าวสารนะครับ เวลาเอาไปหุง ผมก็ทำไว้ รวมทั้งสร้อยที่ผมคล้องนี้ ก็ผมก็ได้ใช้กะลาตาเดียวไปเจาะรูนะครับ แล้วก็มาทำเป็นสร้อย สิ่งแตกต่างมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือลักษณะถ้าท่านไปเจอแล้ว ก็จะเห็นได้ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร แล้วแต่ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อ จะเก็บไว้หรือจะขูดทำอาหารทำขนมก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน แล้วแต่ความเชื่อครับ ผมฝากไว้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ให้รู้ถึงลักษณะของกะลาตาเดียวนะครับ ทุกท่านครับ สิ่งที่ผมได้ทำนี้ ถ้าท่านคิดว่ามันดีและมีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ได้ทั้งใน เฟซบุ๊ก ทั้งใน ยูทูป ขอบคุณมากครับ